ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ที่ฮักแพงสุหม่องสุบ่อนสุคู่สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวโบว์ชาแนล บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพี่น้อง หรือว่าทางต่างประเทศ USA เนาะพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมในขณะนี้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ ตอนนี้ก็เบิ่งคือฝนฟ้าสิลงพี่น้องเอ้ย เขียวแหละลงแล้วทางพุ้น มาเบิ่งพ่อลูกแฝดกับน้องคิว กับบ่าวเตา ให้เฮ็ดโต๊ะอันขายของให้สาวโบพี่น้องเอ้ย บ่แม่นโต๊ะขายของเด้ โต๊ะวางขายของพี่น้อง โต๊ะวางของขายของสาวโบ ตอนนี้กำลังเฮ็ด
ขามันจ่างซ้ำกับปลายไม้ซ้ำ เนาะ เอา จับผมมันดีด้วย
เป็นแนวใดโต๊ะซุมเจ้านี่
เป็นยังไง ตะปูสามมีบ่ มีแต่พวกมีหัวบ่ ท่านก็ต้องพลิกนะ ตอกมันเข้ามา ตีเข้ามา
เป็นหยัง
ก่อน ตีน้ำเข้ามา ตีข้างสองดอกมันเนาะ มันลงอยู่ มันลงแล้ว แต่มันเป็นหนึ่ง
เถียงนาพ่อใหญ่แย้มพี่น้อง พ่อใหญ่แย้มเป็นชายโสดนอนนากับลูกชาย โอ้ย พ่อใหญ่แย้มอยู่ในเป เถียงนาพ่อใหญ่แย้ม หลังบักใหญ่หนึ่ง เถียงนาพ่อใหญ่แย้ม โอ้ย เราอยู่ไฮ่อยู่นาสะบืน บ่อยากเมือบ้านเลย นี่ก็คือฮ่มบกใหญ่ บกต้นบักใหญ่ นี่ก็คือที่นาเขยลาวซื้อ บักกว้างเนาะพี่น้อง รถยังมาบาดนี้ ตลาดน้อยมาบาดนี้ ไผสิแก่นอะไรล่ะ ไผสิแก่นอะไรล่ะ
ตลาดตลาด
ตลาด
มีหยังแหละตลาด
ยังกระปุ้นยังขนม
แม่นบ่ ตลาดน้อยบ่
น้าวหมักแตง
ยืมเงินนะเฮ้ย100
เฮ็ดได้แหละพี่น้องบ้าน
ขี่กูนี่
เส้นได้บ่
ได้
ผู้น่ะอุ้ยคือน่ารักแท้ว่ะ
แล้วมาสองสามสี่
ได้ว่าซะพี่น้องเอ้ย บัดผมมาขายในเฮือนน่ะมื้อน่ะข้อยอันยากเอาขึ้นเอาไปเอาขึ้น ขึ้นเฮือนไปเอาเงินบ่ได้โลด หน้าบูดอึ้งตึงอยู่ว่าเส้นมือใหม่จะมาเอาได้บ่ก็ซื่อๆอยู่ส่งหมกทั่วขึ้นซะมื้อน่ะโย่ โพดได้ซื้อดำอยู่ซุมื้อเนาะพี่น้อง ยังหยันบ่ได้10,000 กีบ เอามายืมในเงินนั่น ตลาด ยืมเงินเจ้าแล้วก็สิมาจ่ายเจ้า
บ่ยืมก็ได้อยู่เจ้าโลก
<laughs> เส้นหลดบ่ อ่ะยิบให้นี่จักอันนี่ เอาหมดนี่ก็ได้ขนมนี่ นี่ขนมอันนี้
อันนี้ก็เอาเนาะ
แม่
เดี๋ยวก่อนจากแบตจะตัวเสาบ่มีบ่ โอ้ไปมาวะ
จะได้นี่40 50,000
50,000
เมื่อแหละตลาดก็กินฮอดเมียแล้วจะโง่เมื่อมีเมียแล้ว
เมื่อแล้ว มีแล้ว
เออ พอแย่เอาเบาหวานนี่กินเบาหวานบ่เอากินอันนั้นแหละเนาะ บางนาวมีใส่บ่
นี่อยู่หั่น
มี
ป้าเจ้าก็ซื้อลายที่
เอามา สีอัน
เจ้าสิเป็นผู้ชักพอร์ตบ่หมดนี่นะ
เออข่อยเป็นผู้ซัพพอร์ตเอามันครบฮอดร้อยหรือยัง
ยังเอาอีกอันนึง
บ่ เอาอีกอันหนึ่ง
ยืมเด้อนี่ยืมก่อนได้สิจ่ายเอง
ข่อยเอาแต่อันนี้แล้วข่อย
อะไรเขากันดูหามมือเท่าใด
ยังอีกอันหนึ่งบ่แถมบ่ตลาดน้อย
หนึ่งสอง 50 55 60อีกอย่างหนึ่งแถมให้
อีก
60 65สองแล้วว่ะ
แถมบ่นี่นะเอาแถมบ่เอาจะเอายังเอาเลือกเอาซะมวย
อันเท่าไรก่อนเลยค่ะสี่หา
เฮ้ยจะมาเครือไว้เนียนแรง
50 55 60
55อันนี้5,000 บ่แม่นบ่
60
แมน
เราก็ได้หาสิมา60 ถึงตัวนี้
นี่เด้บักหมูมาเอาบักหมูให้ตัวนี้60ตัวนี้
ไผมา
เด้บักเบี้ยขนาดนะ
ออกมายังอะนะเราบ่รูปบ่แถมหลายแท้
แต่เราพันได้แถมมันก็65 100 65
บ่
ตัวนี้แถมให้ แค่ตามให้ยัง
ขอบใจเด้อฉันเดินได้ใช้แล้วเงิน100นะ
พอดีได้จีพอกิน
ได้ใช้เงิน100นะ ขอบใจเด้อเฮงๆมันๆรวย
ป้าดเมาแต่ขนมอัน
ใจคือกัน
เราให้เส้นว่าบดอันนั้นซื้อมื้อนึงเบิดเท่าได้ร้อยเป็นเท่าละแสนสองแสนเนาะ
ๆมือนะแค่อันที่
ก็สี่เส้นกับเส้นก็จะเรื่องรักที่
สีเส้นหมักถั่วอันหมัดเดียวจังอันมือใหม่มาจังเอาเพราะว่าเชยอยู่
ให้เส้นอยู่บ่ให้เส้นอยู่บ่ไปบอกเวียวานสิกายสิเอาเงินเด้มันบ่เงินบ่พอเนาะมีแต่หาซิปแหละเงินนะห่อทบ
ขึ้นเอาเงินยากมือนั่นเด้
เว้าหลายเทื่อแล้วเว้าหลาย
มันซื้อ
เงินอยู่เทิงเฮือนเด้มือนะ
เทื่อแล้ว เขาบ่ได้ยินจัง
ได้ยินเราบ่ให้เส้นเราบ่ปากก็ยังไงเราบ่ปาก
บ่ ก็ถือว่าบ่อยเส้นเนาะ
ใจเด้
เด้อเข้าใจกันแทนเด้อมันเขาอยู่ว่า
ก็แม่นเฮาก็แล่นมาซุมื้อเนาะแล่นมาซุมื้อก็แม่นเฮาก็เอารถเนาะ
โอ้เสียงเขาบ่ซื้อหรอกเขาซื้อเขาก็ไปซื้อ
ซื้ออยู่ขันยายกระเทยเราอยู่
เขาซื้อเขาไม่เขาก็ซื้อที่โลหลอดไปแล้ว
เอ้า
ปันกันกินข้าวต้มขนมน่ะ
เอาเจ้าซื้อแนวใด
เอาไปให้อีพออันใดเอาไปให้อีพอ
มันสีเขียวนี่แหละ
ว่าอย่ามาอย่ามาเขาเฮียนกันยังอยากมา
ตัวเดียว เอาคิว
มีจักอันกินนำกันแน่ แกกินนำกันนำ ถ้ามันบ่พอกันคันผลอันมันสิบ่พอเด้
อืม
พอเด้
อืม
อีพอเด้ก็อีพ้นเด้
มัน
โอ้พอได้ยืนขายเลย
ขามันนะ
ไม่ต่างมันจะเบิดเดี๋ยวกูคือไฟ
ยังต่างกัน
โอ้ยหายใจ
เอา สูงคนบ่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิแล้วออกมาเป็นอะไรเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนแล้วเนาะสิแล้วแหละพี่น้อง
เอาใส่จ่ายแล้วมันสิ ยกขึ้นสูงๆกันเลยครับ คิว สูง
<laughs>
สุดเอิกนี่นะมันอยู่สูงกะ
แล้วเขาตอกจ่ายมันสิอยู่
เนี่ยเติบรูปอ่ะ
สำสินักเตียงกับพี่น้องเอ้ย มองหาตัดเอาปีกแป้นมาเห็ด ปีกไม้มาเห็ด
อันนี้ก็ได้แต่จ้า
ขึ้นมาโค
<laughs> กูย่านไม่จ่ายมึงได้คิว จ่ายตีทางในตี ไม่จ่ายเป็นกับธรรมดาได้พี่น้องบักใหญ่เนี่ย
ตัดฮะ เดี๋ยวตัด ต่อเนี่ย เดี๋ยวไม่ก็ได้เนี่ย ใช่บ่ไม่จ่ายหัวกระรับเม็ด เออมาเนี่ย นี่บ่ นั่นแหละ นี่ ที่รัดนี่ส่วนใส่ขึ้น เอาให้ง่ายก่อน
เป็นได้ <laughs> เป็นได้เป็นได้เป็นได้ โอเคโอเค
นี่ไงสองคน
มันคือซึ่งเธอเลยนั่นนี่วะ
ดินบ่เสมอ
เป็นได้เป็นได้
คนทางมันก็สิเห็นอยู่ คนทางมันก็เลย
มันอยู่โลบนทางเนาะ
อ๋อมันก็เลย
หนทางสูงเนาะ
แล้วลูกหมอจ่อยมันเป็นอันนี้
อีกหน่อยบ่เห็นนี่
เด็กหน่อยบ่เห็น
ก็กินหนังช่วยไอ้จ่อยเออ ไอ้จ่อยคือนอนอยู่บนฮักเอ็น
แต่เขา เจ้าไม่ย่ำอย่างเงี้ยไปเข้ากระจุงไงดอกเขาก็ขึ้น
โอ้ยทำอีนี่มันซักของเหล็ก
ยังสูงอยู่
จำเสือเหลืองๆอ่ะเห็นอยู่ดอก
จากแล้วไปตั้งอยู่ห้อง
ตามเบี้ยน่ะเห็น เห็นแล้วมันอยู่ทางเถียง
ตั้งในห้อง
บ่
เขาสิน้อยเนาะสนิท
หัวแล้วคอยก็คน
<laughs> ที่วัดคิววัดเป็นกันเป็นเด็กน้อยวัดเบิ่งคักนี่ เป็นยังลูกมันมีอยู่ยังอยู่ในหมดนะฮะ
ใช่ลูกใช่
จาก10 เซนลงมานี่มันก็สิประมาณนี้
<laughs> ซองคักอะไร
เพียงนี้ปะแวว
ฮะ นี่นี่อยู่เดียวว่าเพิ่นมีหยัง
ใส่บ่ใส่อยุเกือบนี่
แอบกับหัวควันคือกัน
ลูกพัดเพียงให้เนาะ
<laughs> เนี่ยเป็นตาสร้างเนาะแอบเนาะ
โอ้ย
โอ้เตียงเฮาแล้วแล้วขอบใจเด้อทุกคน ขอบใจขอบใจขอบใจ เดี๋ยวได้เงินมาสิเลี้ยงหมูกระทะ
ว่าคนไอ้ตา บอกว่าอยากกินหมูกระทะ
กินยังสะ
กินผัดผักบุ้งก็พอ
กินพันกระปุ่น
ผัดผักบุ้งก็พอ
<laughs> กินพันผักบุ้ง3 คำ 10บ่
เพราะว่ายังมันยังบ่มีรายได้
จักว่าเอายังอันนั้น
อาเจ็บเจ้า
นี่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 เพิ่นว่า
ป้าขายเครื่องได้กำไรจะกิน
นี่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 
เอียงอีกแล้ว เอาว่าตัวนี้อยู่นั่นเอียงอีกแล้ว
นี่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 
เนียนเอาลงดินลงดิน ลง
ขอบใจเด้อไอ้เต้าเอาดู
มัน กิน
ขอบใจเด้อบ่าวจอยไอ้คิว
แพ้ออกข้าง
เห็ดเตียงให้ป้าขายของเนาะโอ้
เลี้ยงน้ำปั่นเด้อสิมาซื้อน้ำปั่น
เออมากินเลย
ใช่เอื้อยเบิดลอยหนึ่ง
อยากกินยังก็มากิน
ซอยนะ
อยากกินยังก็มากินโลด
เอาบ่ต้องกดเลยมันสิกอลงเลย
โอเค คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเตียงกันแล้วแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี